สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับปืน AS สี่สิบสี่ เอาละก่อนที่จะไปลุยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาแต่งปืนกันก่อนเลย ชิ้นแรกครับตาม step ครับ muzzle ครับ ผมใส่เป็นตัวนี้นะครับ ตัวที่สอง เอ็ม เอ็กซ์ Silencer ครับ ตัวนี้ก็เก็บเสียงนะครับ ได้ recoil แนวตั้งแนวนอนนะครับ แล้วก็บวก damage แรงนะครับ ต่อมาบาเรลนะครับ ผมใส่เป็นตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้จะยิงระยะกลางได้ดีมากเลยนะครับ แล้วก็ scope ผมใส่เป็น สองจุดห้า ไปครับ แล้วก็สต็อกครับก็จะเป็นตัวสุดท้ายเลยนะครับ แล้วก็ต่อมา Under Barrel นะครับ ผมใส่เป็นตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะได้เรื่องของ Recoil Control นะครับ แล้วก็ Hip Fire นะครับ ต่อมา Magazine นะครับ ผมเลือกใช้เป็นตัวแรกนะครับ เจ็ดจุดหกสองคูณห้าสิบสี่ มิลนะครับ สี่สิบ นัดนะครับผม แล้วก็ชนิดกระสุนก็จะเป็นตัวนี้นะครับ จะเป็นกระสุนเจาะเกราะนะครับ แล้วก็ต่อมา Rear Grip ผมใส่เป็นตัวนี้นะครับ ตัวที่ห้านะ ตัวนี้ก็จะได้ในเรื่องของ Recoil Control นะครับ ในแนวนอนนะครับ เพราะว่าปืนเนี้ยส่วนใหญ่มันจะส่ายออกด้านข้างมากกว่านะ มันไม่ค่อยดีดขึ้นบนเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยใส่ไปประมาณนี้ แล้วก็ perk ช่องแรกก็ตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าเรายิงขาศัตรูนะครับ ก็ศัตรูจะเคลื่อนที่ช้าลงนะครับ แล้วก็ perk ช่องสองก็จะเป็น Full Reload นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับของแต่งนะครับที่ผมใช้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลุยในพันเด้กันครับผมเอาอะไรครับเนี่ย มีปะโอ้โห มาแบบนี้ก็สวยดิ อืม <laughs> ผมก็เกือบแตกเหมือนกันนะเมื่อกี้ยิงเขาไม่โดนเลย อ้าว แล้วใครแตกวะน่ะ โอ้โหดาวพอดี <laughs> กระสุนนัดสุดท้ายก่อนเอ้ยมีคนลงมา ไหนวะโอเคคนนั้นกดตายแล้ว ดาวพอดี เกราะหมดแล้วดิ ไม่กล้าออกเลยตอนนี้ โอ้โหไม่ดาว กระสุนน้อยไป ใครโดดลงวะ เฮ้ย เอา เวรกรรม โอ้โห <laughs> ไม่มีโอกาสได้ชุบเพื่อนเลยฮะ โอ้โหเพื่อนแล้วเพื่อน กลุ่มนั้นทำไมเขาไม่มารวมกลุ่ม บนบ้านมี อ่า มีคนโดดลงมาวะ ลงโน่นฮะ สองตัวเลยตรงโน้น บนบ้านมี เรียบร้อย ลงมา <laughs> ลงมาเจอตอพอดีเสียใจด้วยนะเพื่อน โอ้โห เดี๋ยวพักก่อน กระสุนไม่มี ก็ไม่ใช่เกราะไม่มี เข้ามาดี เข้ามาดีเอา ปืนพกคู่กระสุนหมดอย่างเร็วอะไรครับเนี่ย อ๋อ ลงไหนล่ะเพื่อนเอ๋ย ตรงนี้มีตัวนะ อ๋อ จุกใต้ตำตอ <laughs> เดินไปเจอผมพอดี เสียใจด้วยนะ เอาแล้วจะเก็บทำไมหลายรอบวะ เอาสไนจาก ตรงไหน เฉียดหัว เนี่ยกระสุนเมื่อกี้ทำไมมันหมดเร็ววะ เออมันก็ <laughs> มันก็ไม่หมดเร็วขนาดนั้นนี่ว่ะ เรียบร้อยไปหนึ่ง โอ้โหไม่ตายเสียงใครวะโอ้โหเอาตายกี่คนวะตายอืมขอเกราะไม่ไหวแล้วไม่มีเกราะมีใครมาอีกบ่เนี่ยเสียงมาอีกฮะโอ้โหลูกซอง <laughs> ไม่ไหวครับลูกซองเจอกับพกระยะนี้มีสิบล้อว่ะลงรถละไม่ได้ลงแล้วเฮ้ยเรียบร้อยครับมีตัวข้างล่างยิงเอาเก็บไม่ได้อีกอุ๊ยอย่านี่ถิ่นใครมีคนยิงมาจากฝั่งโน้นนะเมื่อกี้นั่นไงนั่นไงโอ้โหไม่ดาวทีโอเคใครยิงวะเอ้าตัวข้างบนนะมีตัวบนโอ้โหไม่มีเกราะนี่ไงเรียบร้อยเบลตี้เพื่อนอยู่ใต้ดินว่ะใช่ปะโอ้ที่หนึ่งครับตอนนี้เราเฮ้ยเข้าไปแล้ว โอ้ยิงกูเฉย โธ่ ข้างในนั่นแหละ โอเคเรียบร้อย มาแบบนี้ก็สวยเด้ กลางอากาศไปเลยครับท่าน บินมาไม่คิดว่าจะมี <laughs> ไม่คิดว่าจะมีคนเห็นเขาไงวะ อุ๊ยเสียงปืนฝั่งนู้นนะ เพื่อนเราแน่เลย เอาตายพอดี โอ้ my god ยิงจากไหนวะโอเคจบครับโอ้โหที่หนึ่งสวยๆ อ่ะครับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับเป็นไงกันบ้างครับกับปืน AS สี่สิบสี่ นะครับบอกเลยว่าเป็นปืนที่ เอ อาร์ ที่แบบ <laughs> โอ้ไม่รัวชิบหายนะครับแต่ก็แอบคุมยากนิดนิดหนึ่งนะครับผมก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ